หนึ่งเรื่องที่คนวัยทำงานสนใจแต่หลายคนก็อาจยังสับสนและสงสัยคือเรื่องการซื้อประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษี โดยในวันนี้ผมมีตัวช่วยมาแนะนำเป็นตัวช่วยที่ทำให้การซื้อประกันลดหย่อนภาษีเป็นเรื่องง่าย เชื่อถือได้แล้วก็ไม่ยุ่งยาก นั่นคือบริการจาก heygoody โบรกเกอร์ประกันออนไลน์จากเงินติดล้อ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบถูกเซ้าซี้โทรตามจากตัวแทนประกันอยากเห็นข้อมูลทั้งหมดและตัดสินใจเลือกซื้อด้วยตัวเอง เพราะ heygoody เขาไม่โทรไม่จุกจิก ให้คุณเปรียบเทียบเช็คเบี้ย และซื้อประกันออนไลน์ได้ง่ายๆด้วยตัวเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกันราคาคุ้มกว่าเพราะขายออนไลน์จึงเอาส่วนต่างมาลดได้ไม่มีเงื่อนไขแอบแฝง ติดปัญหาทักไลน์ at heygoody ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยทาง heygoody ก็มีโปรโมชั่นแบบ Exclusive ทั้งส่วนลดและ Voucher ต่างๆ และก็ยังมีแจกคูปอง GrabGifts
สูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เมื่อซื้อประกันลดหย่อนภาษี ไม่ว่าจะเป็นประกันสะสมทรัพย์ หรือประกันบำนาญด้วย กลับมาที่คำถามสำคัญก่อนที่จะวางแผนลดหย่อนภาษี เราต้องเสียภาษีเท่าไหร่ เราลดหย่อนได้อีกแค่ไหน ซึ่งทาง heygoody ก็มีตัวช่วยในการคำนวณภาษีเบื้องต้น ที่เหมาะกับมือใหม่เริ่มต้นลดหย่อนภาษีให้ได้ลองเล่น เพียงกรอกรายได้รวมทั้งปี หักค่าใช้จ่าย หักค่าลดหย่อน แล้วเลือกคำนวณภาษีที่ต้องจ่าย เพียงเท่านี้ก็จะรู้ผลการคำนวณภาษี นอกจากนี้ยังสามารถเลือกซื้อประกันเพิ่มเพื่อประหยัดภาษี ไม่ว่าจะเป็นประกันสะสมทรัพย์ ประกันสุขภาพ หรือประกันบำนาญ เพื่อให้คุณประหยัดภาษีจากประกันเพิ่มเติม เรียกได้ว่าง่ายมาก แค่กรอกข้อมูลที่มีเว็บก็จะทำการคำนวณและโชว์ให้เห็นว่า เรายังสามารถซื้อประกันเพื่อลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมได้อีกเท่าไหร่ และด้านล่างของช่องที่กรอกข้อมูล เขาจะมีการแนะนำแบบประกันให้เราเลือกซื้อได้ ถูกใจแผนไหนก็สามารถกดไปซื้อออนไลน์ได้เลยเหมือนกัน ที่สำคัญข้อมูลที่กรอกนี้เป็นแค่การคำนวณเบื้องต้น ไม่มีการเก็บข้อมูลใดๆทั้งสิ้น ปลอดภัยหายห่วง หากลองดูในหน้าประกันสะสมทรัพย์จะเห็นว่ามีแบบประกันให้เลือกเปรียบเทียบตามค่าเบี้ยและปีที่ต้องการจ่าย อยากจ่ายกี่ปีก็มีให้เลือกครบ ด้านในมีหน้าตารางเปรียบเทียบความคุ้มครองแต่ละแบบประกันอย่างชัดเจน อยากซื้อประกันสะสมทรัพย์เพื่อลดหย่อนภาษีที่สามารถลดหย่อนได้สูงสุด หนึ่งแสน บาท ทาง heygoody ก็ทำการบ้านเปรียบเทียบระยะเวลาการจ่ายเบี้ยของแต่ละแบบประกันมาให้ ว่าอยากจ่ายสั้นปีเดียวจบไม่มีภาระผูกพัน หรือจ่ายยาวเพื่อวางแผนนำไปลดหย่อนภาษีในปีถัดไปได้อีกด้วยสำหรับคนรายได้ไม่แน่นอนแต่อยากลดหย่อนภาษีแนะนำให้เลือกประกันที่มีช่วงเวลาการชำระเงินสั้นๆ หนึ่งถึงสอง ปี เพราะเราไม่รู้ว่าปีหน้าปีต่อๆไปรายได้จะเข้ามาเท่านี้หรือไม่ สำหรับคนที่เป็นมนุษย์ออฟฟิศที่มีรายได้แน่นอนในแต่ละปี และอยากจะลดหย่อนภาษี สามารถเลือกประกันสะสมทรัพย์ที่มีช่วงเวลาชำระเบี้ย สี่ถึงห้า ปี เพื่อให้ได้รับความคุ้มครองที่สูงขึ้นในแต่ละปี หรือหากใครอยากมีเงินใช้หลังเกษียณทุกปีกำลังมองหาประกันบำนาญที่ให้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีสูงสุด สามแสน บาท สามารถเลือกรับเงินและการันตีรายได้ต่อเนื่องทุกปีในช่วงเกษียณ ชอบแผนไหนเลือกได้แล้วก็สามารถกดไปซื้อได้ด้วยตัวเองได้เลย สำหรับเรื่องของการซื้อประกันลดหย่อนภาษีนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตและประกันสุขภาพ หัวใจสำคัญที่เราต้องพิจารณาก็คือความเสี่ยงก่อนนะครับว่าเรามีความเสี่ยงในแต่ละเรื่องมากน้อยแค่ไหน ถัดมาก็ดูเรื่องของความพร้อมในการชำระเบี้ยนะครับแล้วก็เลือกแบบให้มันตรงนะครับว่าความเสี่ยงอย่างเรา ความสามารถในการชำระเบี้ยอย่างเราควรจะเลือกประกันแบบไหนนะครับ heygoody ศูนย์รวมประกันลดหย่อนภาษีออนไลน์ที่คัดประกันพร้อมโปรโมชั่นดีๆมาให้เลือกให้เปรียบเทียบ ให้การซื้อประกันเป็นเรื่องง่ายบนออนไลน์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปดูกันได้ที่ heygoody dot com ครับ